สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คุ้มเสือนะครับ ที่อำเภอแม่ริมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี้พาเด็กๆมาชมเสือนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าเข้าชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเข้าไปถ่ายรูปอีกราคาหนึ่งนะครับ ท่านไหนสนใจก็เชิญมาเยี่ยมชมได้นะครับผม ไปดูเลย ตัวตัวนี้ครับที่จับถ่ายรูปได้
น้องบ๊วยกับน้องแบงค์นะครับ
น้องบ๊วยกับน้องแบงค์นะลูก นอน อ่าวันเดือนปีเกิด White tiger
ก็มันไงสนุก
เอาสองคนนี้ไปอาบด้วยครับผม เอ้เจได้นอนกดรัวๆเลยครับผมเจได้ยืนแล้ว อันนี้ไม่กล้าเข้าไปถ่ายกับเสือ ไม่กล้านะครับผม นี่ชื่ออะไรลูก มันชื่ออะไร
ไปลงท้ายด้านขวา
ไหน
ไม่ที่จริงเขาให้จับสัตว์นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่กล้าจับเอง
ให้พี่โนนนำไปนะครับ ให้พี่โนนนำไป
เอ้ยไปกันเรื่อย
เอ๊ะอะไรอะตุนขนมอีกละ ไป
ไอ้ทอนเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละฟังเถอะไอ้ทอน เพราะว่ากูนอน
อาหารปลาตรงนี้เดี๋ยวออกมาค่อยมาซื้ออาหารปลา เลยนี่ เอาให้ตรงนั้น ไปจำกัดเวลาไหมครับพี่
ไปเลย
ผมไม่จำกัด
ไม่จำกัดนะเดินเยี่ยมชมได้เลย
ไปได้เลย
ปิดกี่โมงครับเนี่ย
ห้าโมงครับ
ห้าโมงโอเค นี่นะครับ ครับผม
ก็จำกัดเวลา
ไม่ไม่จำกัดครับแต่ปิดห้าโมงนะครับ ปิดห้าโมงไม่จำกัดเวลาแต่ปิดห้าโมง ไปเดินไป สวยงามสวัสดีครับ นี่ ฟ้า
มาเข้าไปจับแล้วก็ถ่ายรูปได้
ตัวตัวเนี้ยครับที่จับถ่ายรูปได้
ใช่ครับใช่ครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวครับใช่
อายุแปดปี
ตัวนี้เป็น
อังกอร์
เป็นเบงกอลครับเป็นเบงกอล
เบงกอร์
ชื่อน้องบ๊วยกับน้องแบงค์นะครับ
น้องบ๊วยกับน้องแบงค์นะลูก นนท์ ชื่อน้องบ๊วยกับน้องแบงค์ สองตัวเอาไว้จับถ่ายรูป
ผมเชียงใหม่อูไทยไก่แบบ
โอ้โหเดินมาหาแล้ว
ตัวใหญ่บ้างเลยนะ
พี่ดามาเดินมา นี่เสือขาว มามาดูชื่อมันมาดูชื่อมัน ไง ชื่ออะไรเอ่ย Golden Tabby Tiger
มันชื่ออะไร
เป็นไงบ้างคะ รู้จักไหม นี่คืออะไรเอ่ย Tiger Kingdom
เขาดูเลือดเลยนี่เขาฉี่
อ่าเขากำลังจะดูดเลือดไปตรวจ นะ ตอนนี้น้องยาดาอยากเข้าไปดูในกรงใกล้ๆนะครับ
นี่เป็นตัวใหญ่ ได้เชือกนี้
ตัวนี้ชื่อปัทวี ปัทภีนะครับปัทภี เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง December สองพันสิบห้า มีชื่อมีชื่อแล้วก็มี อ่าวันเดือนปีเกิด อันนี้ด็อกคูน
แต่ละตัวชื่อแบบ
ทำไมรู้สึกว่ามันจ่องไป
ผม นี่คืออะไรครับ
อย่าไปขี้ไปแกะไปขี้
โซน N เนี่ยแบ่งเป็นโซนเนี่ย พี่นนท์
นู่น
ชี้หน่อยอันนี้ชื่ออะไร
นู่นสิงโตขาวเห็นเนาะ
เฮ้ยสิงโตขาวไปดูสิงโตขาวกันเร็ว มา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 ตามมาตามมา อันนี้ชื่ออะไร นนท์ดูก่อนชื่ออะไร
ไม่รู้มันไม่ได้เขียน
อย่าจับกรง นะ
สิงโตขาว
ไอตัวนั้นนอนแต่ดาเอามือไปแตะหางมันนะ เฮ้ยนี่นี่นี่สิงโตขาว ไหนเอ่ย โอ้โห ฟิว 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 เเงี้ยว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 
เงทาง
ชื่ออะไรเนี่ย ไอ้อย่างเนาะอะไรเนี่ยเนาะบานเพชรเนี่ย
ระวังกันอันนี้ตกตัวเข้าไปโอ้โห
ตัวนี้ชื่ออะไร
นี่เนาะมันเขียนตรงนี้เนาะเอียบสาย
เอลซ่า ใจใหญ่อันสโนไวท์ไทเกอร์
ก็มันไงสโนไว้อ่ะก็
ไปอันนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ
เนี่ยเพราะว่าเราชอบเนี่ย เนี่ย แล้วมันอยากเลย เอาบ้างโอ้ย แล้วเขาก่อน
มีสระว่ายน้ำด้วยใครจะลงเล่นกับ เสือบ้าง
พอนี่แหละ
นี่ไงโซนคาเฟ่
คนที่อู่เคยหลง
คนที่อู้เคยลง อ่ะ ระวังเสือดีว่ะ เนี่ย ระวังเสือดีอ่ะ
ชี ชี
อ๋อเสือฉี่
โอ้ my god
ระวังเสือ
ขนาดแม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ยังเห็นชัดกว่าโฟ
ฉี่ ปั๊บ
เดี๋ยวอาบน้ำ
ไหน เอาสองคนนี้ไปอาบด้วยครับผม
ไปจับไปจับเสือมาได้ยังครับ อ๋อดูกันเฉยๆครับ
เอาสองคนนี้ไปอาบน้ำด้วย
ครับตอนนี้เขาก็จะเอาอาบน้ำอย่างที่ ความจริงนี่เสือเราอยู่ที่อำเภอแม่แตงเยอะมากครับเป็นศูนย์ศูนย์
อ๋อ
ศูนย์เพาะพันธุ์เสือเราอยู่ที่โน่นครับ อันนี้จะเป็นได้ครับ เอามันปัจจัยสปีชีส์บ้านเฮาครับ บ้านเฮามันเป็นแหมพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้เป็นเสืออินเดียครับ
มันกินน้ำพื้น
Bengal tiger อ่ะ ดุ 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 มันทักทายอย่างเยี่ยมดุดุดุครับ ดุ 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 ดุเออเออ
นั่นนั่น
สักกำถ้าบ่ฟังไปไหนนะห้าโมงตรง รอดูความดุร้ายของมันจะได้เวลาเข้าที่มันจะสวดขนาด
เนี่ย โอ้ โอ
มัน้จะคางกันเนาะ
อ๋อ คู่กันนะครับเนาะ
คู่กันครับ
อืม ไอ้นนท์ไทย
ต้องกลัวมันต้องกลัวถ้ามันตะปบแล้วจะก็
เออ อันนี้เสือยืนนะครับอันนี้ชื่ออย่างครับนี่ตัวนี้
อันนี้แหมเจได
เจได
เอาเลยน้องพอกล้องพอกล้อง
เออ อ้าวเจไดเจได
อ๋ออ๋อ
อ่านนท์กดรัวๆเลย อ่า
ท่าน อ๋อแม่ผมมาแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นครับ โอ้ ไปนั่งไกลอ่ะ
อ้าวเจไดเจไดนอนกดรัวๆเลยครับผม
อ๋อมาน้องหัวใจมาน้องหัวใจมา
แน่ เจไดยืนแล้ว
อันนี้เสือนี่หนุ่มอยู่
เจได
รู้นี่ยังหมาอ่านไหมครับเนี่ย ลูกประปันลูกประปันมันมันเออ
เคียว
เดี๋ยวดูนี่พี่เลี้ยงจะเริ่มเก็บเข้ากรงแล้วครับ
อ๋อ เจได เจได
หล่อเข้ากรง
ไป เยี่ยมชมเรียบร้อยนะครับเด็กๆไม่กล้าเข้าไปถ่ายกับเสือ
พอกะเออเข้าไปเลย
ไม่กล้านะครับผมก็ไม่กล้าเหมือนกันนะครับ
ผมก็ไม่เชื่อ
ขนาดเจอแมวข่วนเรายังกลัวเลยอันนี้เสือทั้งตัวน่าจะลำบาก
ไม่เอาถ่ายละ
ไปเดี๋ยวเราพาไปชม เสือนะครับที่เขาได้สตาร์ฟไว้นะครับ ที่ไหนเอ่ยโอ้โห ไปเร็ว ที่ไหน อ่านี่นะครับ
เขาไม่ให้จับ
ห้องเสือสตาฟ ฟึบ ฟวบฟวบ
นี่มันตายแล้ว
ก็นี่ไง
นี่นะครับ
เขาเอามาสตาร์ไว้
นี่ นี่ไงลูกมัน
อันนี้คือเสือจริงๆนะ
เสือจริงๆลูก แต่ห้ามจับนะ
เอามาสตาร์ไว้ เอ๊ะ อันนี้อ้วนผิดปกติ บวมชม
นั่นชื่ออะไร กิจกรรม สุดท้ายก่อนกลับให้อาหารปลานะครับไป
แกหนูมองอยู่ อาหารตกตรงนี้เต็มอยู่อย่าได้อย่ามึงละ
มา
นี่เอาเคลียร์ของแดง เอาเดี๋ยวเคลียร์ให้จ้ะ
เอาหนึ่งสองสาม ถ่ายแล้วเร็ว เทเลย เออนั่น ดูดู มาแล้วเอาเอา ไปถุงไปทิ้งเลย
เอามันไปอยู่ใต้พูดแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป Mini Zoo นะครับตอนนี้เขายังเปิดให้บริการเข้าชมฟรีนะครับ พยัคฆ์คาเฟ่เพื่อเข้าชม Mini Zoo มีอะไรบ้างเอ่ยไก่ฟ้า ใช่ไหม
แม่นี่ทำไม
นี่ชื่ออะไร
ไก่จะทำอะไร
ฮะ อ่านชื่อให้หน่อยดิ
ไอ้นั่นแคทเมีย
ฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไรลูกมันชื่ออะไร
ปล่อยลงขาด้านขวา
ไหน มันชื่ออะไรนะ
ดูเลย
เมียแคท
เมียแคท
ไปไม่ได้ กลัว
ดูท่านั่งนะ ม้วนเงี้ยนะ
อันนี้ชื่อหยัง ฮะ
เอ่อ แฮร์รี่ด็อก
เราไปดูเตา แม่มีเตาอยู่
เขาเลี้ยงเหรอ
เตา
ตัวตัวอย่างตัวอ้นตัว
แฮร์รี่ด็อก โอ้เยอะแยะเลย ไหนลูกมา ไหน ไหนไหนไหน
เราจับมันได้ไหม
ฮะ
มันไม่ให้จับมั้ง
ไม่จับ ไม่จับ
ฮัลโหล
อันนี้อะไรอย่างก็ครับ ชื่อ ในนี่เป็นอะไรอย่างก็ครับ
เอ่อจะเป็นสัตว์กินพืช
สัตว์กินพืช
พาทาโกเนียนมาล่า
โอเค มีไหนโอ้ย เฮ้ยยดาชี้หน่อย
สวยนะ
เนี่ย สัตว์กินพืช อืม
มันจะ ปิดปากเลย ปิดปาก
ทำอะไรกันอยู่
แพะอยู่ข้างใน นี่
ไม่ชอบไปด้วย
เฮ้ยน่ารักจังเลย นะ ทำไมมันน่ารักอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยโน้นเรามากัดมือนะ
มันมีเขาหน่อย
มีอะไรให้มันไหมเนี่ยซื้อนมซื้ออะไรให้มันไหม
ไม่มี
ไม่มีเฮ้ยมีเขาเล็กด้วยเหรอ
มันหลับแล้วมันกินยา กินยา
มียาให้มันไหม
ตามันจี้ น่ารัก นี่ ไม่ที่จริงเขาให้จับสัตว์นั่นแหละแต่ว่าเราไม่กล้าจับเอง เขาให้จับได้แต่ว่าเราไม่กล้าจับ บาย
ไหนไหน อะไร
จับเลย
อะไรค่ะ
โอ้
นะไหนอ่ะ โอ้ยเต่าเล็ก
Them to drink when they are hot, they can go inside.
เออ going here.
ทำไมตัว เล็กจัง
No, there it's not going inside.
กินกล่องปอดทันที No no นี่
อ๋อ
เอื้อมมาเลย
อ๋อคือเรื่องมีอยู่ว่าจะอี
ไว้คนไปจับได้ไหม
ก็ ที่ Mini Zoo นะครับก็จะมีร้านกาแฟนะครับพยัคฆ์คาเฟ่นะครับ ไปเข้าไปชม ว้าว
นอนนี่อันไม่เหรอ
พยัคฆ์คาเฟ่
ขยับ ขยับ
อุ้ยน่ารักเลยอยากได้สักตัวแต่มันแพงอ่ะ